กลิ่นที่หอมทวนลมอานน์สตรีหรือบุรุษในบ้านหรือนิคมใดในโลกนี้ถึงพระพุทธเจ้าเป็นสารณะถึงพระธรรมเป็นสารณะถึงพระสงฆ์เป็นสรณะเว้นขาดจากการฆ่าสัตว์เว้นขาดจากการลักทรัพย์เว้นขาดจากการประพฤติผิดในกามเว้นขาดจากการพูดเท็จเว้นขาดจากการดื่มน้ำเมาคือสุราและเมรยัย อันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทเป็นคนมีศีลมีกัลยาณธรรมมีใจปราศจากมนทินคือความตรณีอยู่ครองเรือนมีการบริจาคอันปล่อยอยู่เป็นประจำมีฝ่ามืออันชุม่มยินดีในการสละเป็นผู้ควรแก่การขอยินดีในการให้และการแบ่งปันสมณะพราหมณ์ทุกทิศย,ย่อมกล่าวสรรเสริญคุณของเขาว่าสตรีหรือบุรุษ ในบ้านหรือนิคมแห่งโน้นถึงพระพุทธเจ้าเป็นสรณะถึงพระธรรมเป็นสรณะถึงพระสงฆ์เป็นสรณะเว้นขาดจากการฆ่าสัตว์เว้นขาดจากการลักทรัพย์เว้นขาดจากการประพฤติผิดในกามเว้นขาดจากการพูดเท็จเว้นขาดจากการดื่มน้ำเมาคือสุราและเมรยัยอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทเป็นคนมีศีลมีกัลยาณธรรม มีใจปราศจากมนทินคือความตรณีอยู่ครองเรือนมีการบริจาคอันปล่อยอยู่เป็นประจำมีฝ่ามืออันชุม่มยินดีในการสละเป็นผู้ควรแก่การขอยินดีในการให้และการแบ่งปันแม้เทวดาทั้งหลายก็กล่าวสรรเสริญคุณของเขาว่าสตรีหรือบุรุษในบ้านหรือนิคมแห่งโน้นถึงพระพุทธเจ้าเป็นสรณะนะ ถึงพระธรรมเป็นสรณะถึงพระสงฆ์เป็นสรณะเว้นขาดจากการฆ่าสัตว์เว้นขาดจากการลักทรัพย์เว้นขาดจากการประพฤติผิดในการมเว้นขาดจากการพูดเท็จเว้นขาดจากการดื่มน้ำเมาคือสุราและเมรยัยอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทเป็นคนมีศีลมีกัลยาณธรรมมีใจปราศจากมนทินคือความตรณีอยู่ครองเรือน มีการบริจาคอันปล่อยอยู่เป็นประจำมีฝ่ามืออันชุ่มยินดีในการสละเป็นผู้ควรแก่การขอยินดีในการให้และการแบ่งปันอานนท์กลิ่นหอมนี้นั้นแลฟุ้งไปตามลมก็ได้ฟุ้งไปทวนลมก็ได้ฟุ้งไปทั้งตามลมและทวนลมก็ได้กลิ่นดอกไม้ฟุ้งทวนลมไปไม่ได้ กลิ่นจันกลิ่นกิษนาหรือกลิ่นกละลพักก็ฟุ้งทวนลมไปไม่ได้ส่วนกลิ่นสัปปะบุรุษฟุ้งทวนลมไปได้เพราะสัปปะบุรุษฟุ้งไปถุกทิศ